ก็ดีใจประทับใจค่ะ
ก็มาดูรถแล้วชอบครับเซลล์บริการดีครับ
พอเข้ามาแล้วก็การบริการดีครับผม
ถูกใจนะ โอเคนะครับ
ที่โชว์รูมตี๋ย์รถสวยเขาจะมีการประกันรถเยอะ
เห็นมีการรับประกันเลยตัดสินใจมาที่นี่
มีรถสวยอ่ะ รถดีด้วยอ่ะ
เอกสารไม่ยุ่งยากดูแล้วดู
สวยมากเลยทีเดียว
ประทับใจ มีประกันแล้วก็มั่นใจ
เราออกรถไปมันก็มีคุณภาพที่ยังมีรับประกันอยู่ครับ
เป็นคันที่2
คันที่2ครับ
กับตี๋ย์รถสวยของเรานะครับ
ใช่ครับ
ดูจาก YouTube แล้วก็เฟซครับรถสวยครับ
โอเคน่าเชื่อถือก็เลยมาเลย
ก็ตี๋ย์รถสวยครับมีแต่รถดีๆครับ
ขายผลไม้อยู่ในตลาดมณีลม5นะคะ
ทำอาชีพอะไรอยู่คะออกง่ายขนาดนี้เป็นค้าขายด้วย
ออกคนเดียว
ซื้อคนเดียวด้วยโอ้โห
พี่ส้มนี่ก็เป็นทำเป็นอาชีพอิสระเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ทำงานบริษัทครับ
ทำงานบริษัทเป็นพนักงานบริษัทค่ะ
อายุ
4 เดือนค่ะ
อายุงาน4 เดือน
ทำพนักงานบริษัทค่ะมีประวัติเครดิต3 เดือนค่ะ
พี่วันเนี่ยไม่มีประวัติเครดิต
ครับ
เป็นพนักงานรับเงินสด
ใช่
ถูกไหมเป็นรูปแบบพนักงานที่เป็นรับเงินเดือนเป็นเงินสด
พนักงานบริษัทครับ
เป็นพนักงานบริษัทมีเครดิตผ่อนมอเตอร์ไซค์
ทำรับเหมาเกี่ยวกับงานระบบสุขาภิบาล
เฟอร์นิเจอร์ครับรับเหมา เป็นพนักงานบริษัทครับ
ตอนนี้เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะฟรีดาวน์แล้วเราก็อายุ60 ปีไปแล้ว
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ
มีค่าใช้จ่ายไหมพี่
ไม่มีครับผม
ฟรีดาว
0 บาทครับ
ออกรถ0 บาท
วันนี้ไม่มีเลยค่ะออกรถ 0% จริงๆตามโฆษณา
ที่จองไม่มีครับไม่มี
จัดจองฟรี
ครับ
ไม่เลยครับ
จัดไฟแนนซ์มีไหม
ไม่จัดครับผมแต่ไม่เสียสักบาทฟรีดาว
ได้ใช้เงินออกรถไหม
ไม่ใช้เงินสักบาทเลยครับ
ไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้เลยนะครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
ไม่มีครับ
ไม่มีแสดงว่ายื่นจัดยื่นจองฟรี
ใช่ครับ
ค่าใช้จ่ายอะไรไหมวันนี้
ไม่มีค่ะ
ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจฝากเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะครับรีบๆเลยนะครับ